สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ต้นถอบแถบเครือหรือสมุนไพรเครือหมาว้อ นะคะ เดี๋ยวไปอ่านสรรพคุณสมุนไพรชนิดนี้กันใน Google YouTube นะเพื่อนๆ พอดี ต้นมันสวย มันเป็นเครือเถาแล้วก็ฟาดไปบนไม้อื่น แต่ถ้าเราทำค้างให้มันดีๆอ่ะ อ้อว่ามันจะเป็นไม้ประดับที่สวย เพราะว่าดอกของถอบแถบเครือเนี่ย มันจะมีกลิ่นดอกที่หอมค่ะเพื่อน เนี่ยถอบแถบเครือเครือหมาบ้อ ให้มาดูทางนี้นั่นเพื่อน สวยมาก ไม่คิดว่าจะมาเจอไม้อะไรที่แปลกแล้วก็สวยอ่ะ ปลูกประดับได้เลย เวลาสุกเป็นสีเหลืองเนี่ยค่ะ เนี่ยสุกแล้วนะคะ อันนี้สุกเป็นเมล็ดพันธุ์สำหรับนำไปเพาะแล้วจะมีเนื้อด้านใน เห็นไหมคะนี่เนื้อด้านในถอบแถบเครือเครือหมาว่อ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะได้เมล็ดพร้อมเพาะสมุนไพรหายากถอบแถบเครือ เดี๋ยวอ้อได้ใส่สรรพคุณไว้ท้ายคลิปวิดีโอนี้ให้เพื่อนๆกดเข้าไปอ่านกันได้เลย ใครๆสนใจอยากจะได้นะคะ สั่งมาได้ที่อ้อตลอดค่ะ ศูนย์ แปด เจ็ด ค่ะ หก ศูนย์ หก เก้า เก้า ห้า ห้า ไอ ดี ไลน์ A U N G S A R A ศูนย์ เก้า อังสรา ศูนย์ เก้า กับสมุนไพรถอบแถบเครือเครือหมาบ้อ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตาม สวัสดีค่ะ